กฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงจะช่วยให้คุณมีชีวิตนะคะที่แตกต่างจากชีวิตเดิมอย่างสิ้นเชิงค่ะ ไม่ว่าคุณปรารถนาจะเป็นใครในส่วนที่เป็นเป้าหมายของชีวิตในการเปลี่ยนแปลง จงอยู่ในพื้นฐานของกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงให้เข้มข้น นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างถาวรอย่างแท้จริง และมันจะกลายเป็นนะคะคุณคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และก็นี่คือเป็นกฎหลักของกฎคนทั่วโลกคนระดับโลกก็ใช้กันค่ะ ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่คุณเปลี่ยนแปลงและยังไม่ได้เกิดผลลัพธ์ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ คุณยังมีกฎเหล็กนี้เมื่อไหร่คุณสะสมในเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายใจจิตนะคะ และมีความมุ่งมั่นในจำนวน หนึ่งหมื่น ชั่วโมง รับรองผลได้ว่าคุณจะมีการสั่นสะเทือนในเรื่องดีเกิดขึ้นค่ะ